ไอ้ไอ้เหี้ยไหนบอกภาคแปดนะ
อันเนี้ยคือด้วยความที่ภาคแปดมันมาใช่ไหมแล้วตอนเนี้ยมีคนเขากำลังแบบให้ความสนใจอย่างมากก็เลยแบบว่ายังไม่รีบซื้อก่อนเพราะกูยังไม่มีตังค์กูเลยมาชวนมึงเล่นภาคเจ็ดแต่กูรู้ว่ามึงอ่ะสนใจภาคแปดมากกว่ากูเลยหลอกมึงไงให้มึงมาเล่นภาคเจ็ดกับกูก่อน
โอ้โหไอ้สัตว์
ด้วยความที่พี่อ่ะเล่นเกมนี้มานานมากตั้งแต่สมัยเกมตู้ใช่ไหมพี่พี่ก็เล่นตอนเป็นเกมตู้ใช่ปะ
เออ
แสดงว่าพี่อ่ะก็คือมีมีพื้นฐานในการเล่นเกมนี้มาพอสมควรใช่ปะ
แน่นอน
มึงเซียนมากเพราะงั้นกูอ่ะที่เล่นแต่ Mortal Kombat กูก็เลยไม่ค่อยรู้ชุดคอมโบของเกมนี้มากเท่าไหร่งั้นเอาเป็นว่าเรามาสู้กันเพื่อวัดวัดแบบวัดเชิงอะว่าเราเชิงมวยใครแน่นกว่ากัน
โอเคโอเคแต่สิบศูนย์เลย
มึงมั่นใจขนาดนั้นเลย
แน่นอน
อ่ะถ้ามั่นใจขนาดนั้นก็ไปเลยดีกว่าเฮียเฮียกูอยากตบมึงมานานแล้วสัตว์
Get ready for the next battle. Battle. Battle.
เจอพี่ปอมแปมกูไอ้สัตว์มาแล้วพี่ปอมแปมกูอือ
เฮ้ยตีลังกามาเลยเหรอเตรียม
เอ้ย
เฮ้ยไอ้คนนักเลงกล้องแตกเลย
อืออือพี่ปอมแปมพี่ปอมแปมกูโอ้ยตอนต่อยแขกรับเชิญโอ้ยเออต่อยแขกรับเชิญโอ้ยแขกรับเชิญแม่งเซียนกว่ากูอีกไอ้เหี้ยนี่อัดมุมกูเชี่ยเชี่ยเชี่ย
โอ้ย เฮ้ย
นี่โอ้ยเรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
หมัดกระเทยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เออ
แตกไว้เนี่ย เอาละ
เฮ้ยโอ้โหไอ้นิดเดียว
กระแทกพุงเลย
แต่ได้ เฮ้ยมึงอย่ามาถูกดูถูกอย่ามาดูถูกอย่ามาดูถูกเออหมุนเลยเหี้ยเฮ้ยอะไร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 
เฮ้ย เฮ้ย
เออไอ้เหี้ยจับกูไอ้เหี้ย
กลับเลย
อ้อ นอนอืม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 มันนี่โดนเลยเชี่ยเอ้า
เฮ้ย เฮ้ย เสร็จกู
โอ้โหโดนเต็มเต็ม
พวกเลย
อ่ะ โอ้โห
หมัดเขวี้ยงควาย
โอ้โหเหี้ย
<giggles>
Round three.
ไม่ต้องใช้
มึงทำงี้ได้ยังไง
เฮ้ย
โอ้ย นอน อืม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 
แยบซ้ายขวา
อืออืออือเตะเตะ
โอ้ย
จังเชอะเอออือ
โอ้ย ตัดขาได้ไอ้เหี้ยทำตาย
อือ
ไอ้เหี้ย
อะไรเว้ยอะไร
Round four.
เจอหมัดเขวี้ยง
Fight.
หมัดเพียงควายเอ้ยกูทำอะไรวะ
ควายกู
อืมอืมอืมเตะ
เฮ้ยแยบซ้ายแยบขวา
อืม โอ้ย อืมเจาะยางโอ้ย
โอ้ย เฮ้ยทำไมกูเจ็บเอง
อืม อืมเออ
ไอ้เหี้ย
มึงเอาไง
Final round.
รอบสุดท้ายแล้วรอบตัดสินแล้ว อะไรไม่โดนไม่โดนโอ้ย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 แม่เยี่ยว
เฮ้ย
โอ้ยนี่เอาลอยไปเลยมึงอ่ะ
เฮ้ย
อืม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 โอ้โอ้ อืมโอ้ไอ้นี่จะต่อยบัดเดียวโอ้
<laughs>
นอน
ลุกขึ้นมา
ได้เลยอือ
เหี้ย เอาตาย
เอ้ย เฮ้ย
เหี้ยสวน
โอ้
ไม่ออกก่อน
โหโคตรเดียเลย
มาแล้วแต้มมาแล้ว
โอ้ โอ้
Get ready for the next battle. Battle. Battle.
โดนแน่ไปไอ้มึงอ่ะ
โดนอะไร
โดนโดนต่อยไงฟาคำราม ฟาคำราม
จะได้ร้อง
ไม่ร้องหรอกกูบอกเลย มาแล้วกูลำก่อนกูไหว้ครูก่อน
กูไหว้ครูก่อนเลย
กูไหว้ครูก่อนไอ้เหี้ยครูกูเยอะไอ้เหี้ย โดนตีด้วยฟังดนตรีก่อน
怪盗国光
เฮ้ยพกดาบมาด้วย
参上です。
เฮ้ยมาดิ
Round one.
มึงดูขนาดตัวก่อนแค่ขนาดตัวก็ผิดแล้วอื้อ
เฮ้ย
อื้อคนไทยมันต้อง
เฮ้ยเฮ้ย
เน้นหมัดกับเข่าเข่ากับศอกเออเออ อย่าพึ่งอืมอืม
เฮ้ย
อืมอืมโอ้ยมึงเบียร์นี่ได้ไงวะ กันกันซีซีอืม
まだです。
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยว้ามาอะไรวะเนี่ย
เรียบร้อย
ตัวอะไรวะเนี่ย
Round two.
คนไทยคนไทยแปลว่าอิสระโอ้ยเหี้ยกูคว่ำเลยคนไทยกูเชี่ย
เฮ้ย ตัวใหญ่จังวะ
อือโอ้ย
คนละไซส์เลยอะ
คนละไซโอ้ยกูเตะไม่โดนเหี้ยเตี้ยเกินโอ้ย อือ
ตัดขาล่าง
โอ้ยเหี้ย
เอาทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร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 เรียบร้อยมึง อือ
<giggles> ยืนเก๊กเฉยเลย
โอ้ยโอ้ย
จบกันแค่นี้ล่ะ
เฮ้ย โอ้โห
มึง มึง เตะข้ามพระพุทธรูป แหลกไปซะ
โอ้เสียงว่าผ่าด้วย
เออหัวฟ้าคำราม
Fight.
นี่นี่นี่เอา นอนโอ้ยอย่าโดนตีโดนหัวกูอีก โอ้ย ใจเดียว เดียวโอ้ยเดียว เบียดเบียดโอ้ย
ตัวเมนกูเลย
นอนนอนนอนเอ้ยเรียบร้อยไม่โดนไม่เอ้ย
เฮ้ย
อืมลอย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 เตะเตะยางอ้อ
เฮ้ย
เฮ้ยจบกันแค่นี้แหละ
ไอ้เหี้ย กันไม่ได้อีกแล้ว
อือ ไปมึงอะ
ไม่ตาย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 
แหลกไปซะมึงอะ
ไม่ตายเว้ย
เฮ้ย
ข้าไม่ตาย
เอาโดนได้ยังไง
พร้อมนะ
กูกันแล้วอ้าว ไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยตัวก็ใหญ่ไอ้เหี้ย นอนเลย
Round four. Fight.
ไปอือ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 
เฮ้ยตีลังกาไม่ได้เหรอ
เชี่ย เชี่ยถีบ
เฮ้ย
มวยเชิงมวยเออ
เฮ้ย
เอ๊ะนอนโอ้ย วิธีการต่อสู้กับศัตรูคือนอน โอ้ย โอ้ย โอ้ยอย่าติดนอนเอ้ยลุกลุกอือไป
แล้วเปลี่ยนฉากเลย
มึงลงไปเลยมึงอะ ลงไปเลยลงไปโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย กูป้องกันโอ้โห
ข้าไม่ตาย ทะลุไปเลย
ไอ้เหี้ยอ่า อ่า
พร้อมที่จะตายแล้วใช่ไหม
อ่า
ยิงเขาให้ อ่ะแต้มแต้มมาแล้ว
Final round.
เอ้ยมึง
ชนะ
อือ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 
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
อือโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรอะไร
ไอ้เหี้ยนี่เข่ายาว
อืออะไรเออ เออเหี้ยหมุนเลย โอ้ยโอ้ยเหี้ยอย่าเพิ่งอันนี้โอ้ย มันนี่มันนี่มันนี่
ไอ้เหี้ยโดนจับ
โอ้ยนี่ไงเอ้ย
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ย
ตบกันแค่นี้แหละ
โอ้
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยมึงตัวขี้โกงไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โห
Great.
<laughs>
Easy peasy lemon squeeze.
เฮ้ยมีพลังด้วย
Round one.
ยังไงอืมเออโอ๊ย
คาร่าเอากระโดดกระโดดเตะเลย
เอาเอาโดดไปไหน เออ โอ๊ยตีกู
ปุ๊บ
อืมทุบทุบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแค่วุฒ
เออ ยังไงอืมอืมทุบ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 
ไอ้เหี้ย
เออตีเลย
Round two.
เออเดียวสีเลย ทำอะไรเอ้ยเอ้ยกูทำอะไรวะ
วนเดียวทีเหมือนกันดีกว่า
เอ้ยกูทำอะไรเดี๋ยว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  เชี่ยเชี่ยมันนี่อือ
เฮ้ยโดดว่าวเลย
อือ
เอ็ดปัด
อือทิ้งทิ้งทิ้ง
โอ้ย
ทุบ ตีแกน
ไอ้เหี้ยคนขี้โกง
ตีแกนตีแกน
คนขี้โกงไอ้เหี้ยคนขี้โกง
ตีแกนนี่
ท่าอะไรวะเนี่ย
ตีเอ้ย อืมอืมทุบเลยอืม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 
โอ้ย ตัวนี้มันกากจังวะ
อืมอืออือ อือตีตีแกนตีแกน
เดียวทีไม่จริงตัวนี้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
Get ready for the next battle. Battle. Battle.
อืม มึงคิดว่ามึงจะสู้บาทหลวงผิวดำคนนี้ได้ เออดูดิ หมาหมาดี
น้ำลายยืดเลย
ถึงเวลาเอาขยะไปทิ้ง
ใส่หมวกด้วย
Round one.
มาแล้วเฮ้ยกู ใจเย็น เอ้า โอ้ยเหี้ยเปิดมาที่กูก่อนเลย
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มิเชลโยมิเชลโยอะไรคนนี้แหละ
อุ้ยอุ้ย มิเชลโย
แต่มิเชลโยเว้ยนี่
ไอ้เหี้ยมิเชลโยดาราหนังจีน โอ้ย
กำลังลื่นไหล
โอ้ย
กำลังลื่นไหล
ไอ้เดียวได้ลอยมาตัวขี้โกงเลยนะเว้ยมึงทำอย่างนี้ได้ยังไง อือ อือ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 
โอ้ย เฮ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่นะ เนี่ยแหละของจริง
โอ้โห
พลังแห่งหมู่บ้านถีหู
อะไรนะ
Round two. Fight.
เป็นเรื่องแรกที่กูดูมิเชลโยนะเว้ย
มึงมานี่เลยอือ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  เอออืออืออืออะไรหมู่บ้านอะไรหมู่บ้านอะไรหมู่บ้านอะไรเจาะยางเจาะยางเจาะยาง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย เชี่ย เจาะยางอย่างเดียวไอ้เหี้ยกูอะ นั่งเลย <laughs> เรียกหมาเลย
เรียกหมาเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นเบียร์เดี๋ยวขอเรียกหมาดิขอเรียกหมาดิ
ลำเลย
ขอเรียกหมาดิ ขอเรียกหมาก่อน
ลำกูลำอยู่กูลำอยู่
มาเลยไอ้หมากัด
ไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ย
ลำเลย
เอ้ยเอ้ยอะไรต่างคนต่างหมุน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเออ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 จังหวะนี้แหละ เทีย
โอ้ย super armor ด้วย
เออเออ เออเออเออ
ตายไหมอะ ขอขอเหลือนิดนึงได้ไหม
มึงตายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหอะไรวะ
Round four.
ฝนตกเลย
Fight.
เออ ไปเลยไอ้โบ ไอ้โบกูไปโบ
ไอโบไม่โดน
อือ
เฮ้ย
อะไร อะไรเออ
เฮ้ยเพลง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 โคตรโคตรดี
โอ้ โอ้ เชี่ย เอ้ยกูทำอะไร
ตามเลย
โอ้ย
เราต้องเคลื่อนไหวเราต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลา
อืมอืมอือเอา
เฮ้ย
โอ้โห
Final round.
รอบนี้แหละมึง โดนกูเนี่ยเอา โอ้
โอ้ย
อือเอาไงวะซ้ำไดซ้ำได
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ซ้ำไดเออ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 ซ้ำไดซ้ำได
เฮ้ย
ซ้ำไดอืออือ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อือ อืออือ
อะไรครับเนี่ย
You win. Get ready for the next battle. Battle. Battle.
มึงเจอนักมวยกูไอ้ตัวตัวการันตีกูไอ้ เออ นี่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 โดนกูแน่ เอ้ยคนป่า เอ้ยสตรีมเมอร์
Round one.
สตรีมเมอร์โดนกูแน่เฮ้ยหลบหลบหลบเฮ้ยหลบ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแอนเชีย
เออเออเออโจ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 กูนักมวย ยู เอฟซี
เฮ้ย
อะไรโจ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 
นัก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 มวยเงาะเงาะกระป๋องเหรอ
โจ
ยูเอฟซี
ไอ้เหี้ยคือ
อ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยแตก
คนนักมวย
Round two.
นักมวยเงาะกระป๋องไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยไปหลบหลบได้หลบได้
โอ้ย
มึงยังไงเฮ้ยเฮ้ยโอ้ปลิวเลยกู โอ้ หลบได้เอาไปเตะล่างกูโอ้ยโอ้ย โอ้ยตากูบ้างละเอาคืนเอาคืนไปเออ จังหวะนี้แหละ เฮีย
โอ้โห ต่อยผู้หญิงไอ้เหี้ย
อือ กูแมนพอนี่ เอาไงกูอะ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยต่อยขากูเฮ้ย
ฆ่าไม่ตาย โอเค แตกเลย
เฮ้ย เออ แค่แค่กด ไม่โดนมันก็จบแล้ว
Round three. Fight.
เฮ้ยเอา เอ้ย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 นี่เหยียบเท้าเหยียบเท้าเออ
โอ้ย จับเลย
เฮ้ยเหยียบจับกูทุ่มโอ้ เฮ้ยหลบเอ้ยหลบหลบ
<laughs> ถ้าหลบโคตรเหี้ยเลย
ยับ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 เฮ้ย หลบยับอัปเปอร์คัต
โอ้ย
เฮ้ยหลบหลบ หลบหลบโอ้ย เตะขา หลบหลบหลบ โอ้ยหลบหลบ
ตายไปตาย
เฮ้ยหลบ
โดนเลย
หลบ อ่า
ออกนอกเวทีไปเลย
อ่า
ไม่ออกด้วย
Round four. Fight.
หลบนี
โอ้ย่ ตัดขาลาก
หลบเอาเออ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  อืม เออ
เอออ่ะ
เออ เออมันนี่เอาเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวหลุดสะบัดหลุดเลยกดมั่วสะบัดหลุดเลย
เออ หลบหลบหลบ หลบหลบหลบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยเอา หลบ หลบเออเออ
โอ้ย
หลบ หลบเอากูทำอะไรกูทำอะไรเออหลบหลบอืมอืมเออ
นี่โอมั่ว ที่ผายเลยแตกเลย
เฮีย อือ อือ เอางี้พี่ไอเล่นตานี่ตาสุดท้าย ถ้าใครชนะคือชนะไปเลยคนที่แพ้ตานี่คือแบบแพ้ไปเลยเป็นหมาไปเลยปะ
อะไรอะไรอะไร
เออเป็นหมานะ
นี่กูเล่นตัวนี้ดีกว่าค่ายเดียวกัน
อืมกูต้องเล่น ตัวที่ เอ้ยแม่งเอาตัวที่โกงมา <coughs> รอบตัดสินนี่กูต้องไม่ยอม กลัวโพมาไอ้เหี้ยนักรบมังกรไอ้เหี้ย
ก๋วยเตี๋ยว
นี่กูมาแล้วไอ้เหี้ยกูว่าโพไม่ชุดเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
เออโจโกโบไอ้เหี้ย
อื ม
Round one.
พักทิศเออไอ้เหี้ย อืมอืม
เอาดาบมาฟันเลย
อืม อืมอืมอืมเออ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยตาไปคนขี้โกง
ไล่ลำ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยตัวขี้โกง
เอ้ยเฮ้ย
ตัวขี้โกงไอ้เหี้ยอืม
เรียบร้อยชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้วโอ้ย
อืมอืม อืม อืมอืม
ไอ้เหี้ย
เช็คกันดูด
Round two. Fight.
อืมอืมอืม
โอ้ย
อันนี้เอ้ย
โอ้ย
เออเออเออ
ขึ้นเลย
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยตาขี้โกงไอ้สัส อืมอืมเช็คกันดูดกอดหน่อยอือ
โอ้ย
แจกก๋วยเตี๋ยวไปมึงอ่ะโอ้ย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 ไอ้ขี้โกง
เอาแล้วเอาจริงแล้วขี้โกงแล้ว
เฮีย โกรธแล้วอือ ไปเลยมึงไปเจาะวอลเลย์บอล
โอ้ เจาะเลย
เช็คกันดูด อืมอืม
โอ้ยไอ้เหี้ยเข้าตาย ตัดอาวุธ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ
เรียบร้อย
Round three. Fight.
เออ
เฮ้ย
เออไอ้เหี้ย อะไรอะไรอะไร
โอ้ย
อะไร
โอ้ย
อือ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  เออเออเออ เฮ้ย ทำไรทำไร
ทำอะไรอ่ะ เอ้ยเหี้ย ขี้โกงไอ้เหี้ย
You win.
ใหญ่ ใหญ่
เหี้ยอะไร
ใหญ่เห่าดิ
ไอ้สัตว์